ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ 30 มกราคม 2567 กวางตุ้งใบ วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ 25 บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ 6 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ 200 บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ 400 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ 7 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้1บาท50 ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้2บาท30 ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้3บาท10 ตังค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ 44 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูน้ำแห้งวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ